สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกับครูโอ๊คนะครับในรายการภาษาไทยใน3นาที จะเป็น3นาทีที่เราจะทำเรื่องงงๆให้เป็นเรื่องง่ายๆกันนะครับวันนี้เราจะทบทวนในหัวข้อคำบุพบทครับ คำบุพบทคือคำที่อยู่ข้างหน้าคำนามหรือคำสรรพนามทำหน้าที่แสดงความสัมพันธ์กับคำนามหรือคำสรรพนามในประโยค แบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับดังนี้ 1. คำบุพบทบอกสถานที่ เช่น คอมพิวเตอร์อยู่บนโต๊ะ ตลาดอยู่หน้าปากซอยคำว่าบนและคำว่าหน้าคือการบอกสถานที่นั่นเอง ข้อควรระวัง คำบุพบทบอกสถานที่และคำวิเศษบอกสถานที่ใช้คำเหมือนกันแต่วางตำแหน่งแตกต่างกันโดยด้านหลังของคำบุพบทจะต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามอยู่เสมอ ส่วนคำวิเศษมักจะอยู่ด้านหลังคำที่ต้องการขยาย ดูตัวอย่างเลยลูก ประโยคแรก แม่นั่งอยู่ข้างหน้าฉันแสดงตำแหน่งของแม่และตัวฉัน ถ้าแบบนี้จะเป็น คำบุพบท ประโยคที่2แม่นั่งอยู่ข้างหน้า ด้านหลังไม่มีคำนามหรือคำสรรพนามแสดงว่าแบบนี้ขยายคำว่าแม่เพื่อบอกตำแหน่ง แบบนี้คือคำวิเศษนั่นเอง ประเภทที่2บอกความเป็นเจ้าของ ตัวอย่างเช่นตุ๊กตาตัวนี้เป็นของเธอ ที่นี่เหมือนเมืองแห่งความฝันคำว่าของและคำว่าแห่ง เป็นการบอกแสดงความเป็นเจ้าของนั่นเอง ประเภทที่3บอกความเกี่ยวข้อง ตัวอย่างเช่น ฉันตั้งใจเรียนเพื่อให้มีความรู้มากๆหรือ พ่อให้เงินแก่น้องคำว่าเพื่อและคำว่าแก่เป็นการบอกความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องนั่นเอง ประเภทที่4คำบุพบทบอกเวลา ตัวอย่างเช่นปิ๊กไปว่ายน้ำมาเมื่อวานนี้ส้มไปตลาดตั้งแต่เช้า พี่ๆไปถึงทะเลเมื่อคืน พวกเรารับประทานอาหารเย็นตั้งแต่6 โมง คำว่าเมื่อ หรือตั้งแต่ จะเป็นการบอกเวลานั่นเอง ต่อไปมาดูหน้าที่ของคำบุพบทนะครับจะมีด้วยกัน4หน้าที่ก็คือขยายคำนามขยายคำสรรพนามขยายคำกริยาและขยายคำวิเศษ ไปดูตัวอย่างกันเลย ครูมอบรางวัลแด่ผู้ชนะประกวดคัดลายมือ คำว่าแด่ เป็นการขยายคำว่ามอบ ซึ่งคำว่ามอบมีหน้าที่เป็นคำกริยา ฉะนั้นคำว่าแด่จึงมีหน้าที่ขยายคำกริยานั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเด็กๆจะต้องไปฝึกทบทวนและฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆนะครับ และคราวหน้ามาลองลุ้นกันว่าครูโอ๊คจะมีเรื่องอะไรมาสอนเราอีก ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ